สวัสดีครับ พี่ๆนานาเพื่อนๆ ทางการตกปลาครับผม วันนี้คันไม้คันเบ็ดฟิชชิ่งก็มาตกปลาที่น้ำอูนครับ ก็หมายนี้อาจจะมาสัก <coughs> ครั้งสองครั้งแล้วครับผม ก็ช่วงนี้มันมีปลาเล็กๆอยู่ครับ เป็นปลาพวกขยงปลากดเล็กครับ ก็ วันนี้เราจะมาหาปลาอื่นดูครับ ว่ามันจะมีปลาอื่นไหม วันนี้ก็ลงเหยื่อไส้เดือนก่อนครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นขนมปังครับว่า มันจะมีพวกปลาตะเพียนกระมังพวก ปลาซิวปลาสร้อยอะไรไหมฮะ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าวันนี้จะมีปลาอื่นไหมฮะปลาดึงนะครับผม นี่ฮะ มันมีปลาเล็กครับ มัน กินไส้เดือนฮะ ดึงไวอยู่ครับ แต่ไม่รู้ว่ามันจะวัดติดว่าฮะ ช่วงนี้ก็น้ำลงครับ คราวที่แล้วน้ำ ที่ผมขึ้นไปแพมันจะสูงฮะ สูง เป็นเมตรเลยครับ น้ำแรงครับ ตอนนี้น้ำนิ่งครับ ไม่ไหลแล้วครับ แล้วก็ลดลงประมาณเมตรกว่าๆครับ ก็ มาลุ้นกันครับ ว่าวันนี้จะมีพวกปลาอื่นไหม นอกจากปลาขยงครับ ปลากด นี่ก็ต่อไป มันดึงดึงดึงแล้วก็ปล่อยครับผม ตอนนี้ก็เวลาเจ็ดโมงครับ เจ็ดโมงเช้าครับผม วันนี้มาเช้าหน่อยฮะ ว่า มันจะ มีปลาเช้าๆไหมฮะ ก็วันนี้มาลุ้นมาเชียร์กันครับ น้ำอูนครับ สกลนครครับผม ตะกี้ดึงแล้วก็ หายครับ แต้มแรกมาแล้วครับนะนะ ปลาขยงครับ ปลาขยงหรือปลากดเล็กก็ไม่แน่ใจครับมันเหลืองๆลุ้นครับแต้มแรกครับมาแล้วครับ มาครับ แต้มสองครับ สายเดียวกันครับผม มันเหลืองๆครับไม่รู้ปลาขยงหรือปลากดครับผม สีเหลืองๆครับ ปลาขยงครับ ตัวเล็ก น่าจะมีไซส์นี้เยอะครับ ครับ ตอนนี้ก็ เปลี่ยนเป็นเหยื่อขนมปังครับ แล้วก็เบ็ดสามขอครับ แล้วก็ไส้เดือนหนึ่งครับ โฟมสองครับ มาลุ้นกันว่ามันจะมีปลาพวกตะเพียนกระมังปลาขาวปลาสร้อยอะไรไหมครับ ลองมาลุ้นกันครับผม ว่าในนี้จะมีปลาพวก ปลาอย่างอื่นไหม ที่มันกินขนมปังหรือเปล่าครับผม เปลี่ยนเป็นเหยื่อขนมปัง ปลาจะต่อช้าครับ ก็ถือว่านานเลยครับ มันไม่เหมือนไส้เดือนครับ ไส้เดือนนี่แป๊บเดียวครับ ปลา กระแยงปลาอะไรมากด เล็กๆเยอะครับ แต่พอใส่ขนมปังปุ๊บ ไม่ค่อยตอดเลยครับ กลิ่นมันหอมไปหรือเปล่า ไม่แน่ใจครับ รอมาลุ้นดีกว่าครับ มันต้องมีอะไรแปลกๆมั่งนะครับ ในน้ำ มันไม่น่าจะมีขยงกับปลากดอย่างเดียวครับ มันน่าจะมีปลาอื่นด้วยนะครับ เสียดายครับ มีเบ็ดคันเดียว ถ้ามีสัก เพิ่มอีกหน่อยน่าจะ มันกว่านี้ครับผม ไม่เป็นไรครับ รอจังหวะดีๆก่อนครับ ต่อแล้วครับผม ตอนนี้ลงเหยื่อขนมปังก็ ยังเงียบอยู่ครับผม ไม่แน่ใจว่ามันมีปลาอย่างอื่นหรือเปล่า มีมีแต่ปลากดครับขยง ถ้าไส้เดือนนี้แป๊บเดียวฮะต่อแล้ว จะใส่ขนมปังไปปุ๊บ เกี่ยวหน้า ไส้เดือนก็ นานๆครับตอดครับ แต่สู้ไส้เดือนล้วนไม่ได้ อาจจะเป็นเพราะกลิ่นหอมนะฮะ หอมปลาพวก ขยงพวกอะไรอาจจะไม่ชอบหรือเปล่าไม่แน่ใจครับผม ลองลุ้นกันต่อครับว่ามันจะมีปลา กระมังปลาตะเพียนปลา อื่นไหมฮะนอกจากปลากดกับขยงครับ มาแล้วครับผม กำมังครับแต้มแรก มีครับมีกำมังด้วยครับ ตะกี้นี่มาคู่ครับ เกี่ยวคาง ขยงเข้ามาครับตะกี้เนี่ยหลุดครับ เกี่ยวกอหญ้า เอามาแล้วครับผมกำมังก็มาแล้ว เกี่ยวคางครับ กำมังฮะ ใช้สวยๆอยู่ครับ แต้มแรกครับ มาอีกแต้มแล้วครับผม นี่ครับ ไส้เดือนครับผม คงติดคางมาด้วย ครับ ปลากดหรือเปล่าไม่แน่ใจครับมันตัวเล็กหรือเปล่าหรือขยงครับ เหลืองๆครับผมตัวนี้ อ้าวได้ปลาแปลกแล้ว นี่ครับ ปลาแปลก <laughs> สวย ไอ้เป่า ปลากระเป๋ายิงฉุบอ้าวอ้าว เจ๋งอ่ะ เป้าครับอืม ท้อง บึมเลยนะมึง นะครับ กินไส้เดือนครับไอ้เป้าเอ้ย เอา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  มึงอย่ามาพองทำไมอ่ะอีกอ่ะ อืมนี่ครับ เล่นพองแล้วครับ ปั๊บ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 พองขึ้นแล้วเอาเอา เอาพองแล้วครับไอ้ กินเอาไปมึง ปักเป้าก็กินครับ ไส้เดือน ก็สวัสดีอีกครั้งครับผมก็ได้เวลากลับแล้วครับ วันนี้ก็ประมาณ สี่ห้าแต้มครับผมกำมังแล้วก็มีพวก ปลากดเล็กแล้วก็ขยงนิดนึงครับผมประมาณห้าหกแต้ม ก็ได้ปลาเป้าด้วยครับวันนี้ครับปลาแปลกครับผม ก็ ส่วนมากขนมปัง ขนมปังยังไม่มีปลาอื่น ปลาเก็ดปลาตะเพียนเยอะเท่าไหร่ครับผม ถ้าเป็นไส้เดือนนี่จะจะกินไวมากเลยครับ ปลากดขยงพวกนี้จะกินไวมากเลย ก็สำหรับขนมปังก็ได้กระมังมาตัวหนึ่งฮะปักเป้าตัวหนึ่งครับผม ก็วันนี้ก็สิบโมงแล้วครับ สิบโมงครึ่ง ก็ได้เวลากลับแล้วครับผม ก็ฝากคันไม้คันเบ็ดฟิชชิ่งด้วยครับ ฝาก ซับสไครบ์แล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม วันนี้ก็ คงจะจบแค่นี้ครับผมขอบคุณมากครับผม